ครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ อยู่บ้านนาห้วยแดง นะครับอันนั้นน้องติ๊กได้เบอร์ V-Solar cell จากทางไหนติ๊ก
หาใน Google
หาใน Google ค้นหาคำว่าไง
เอาว่าติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่อุบล
ก็ไปเจอของ V-Solar cell เห็นว่าค้นหาหลาย ที่อยู่ใช่ไหม
ใช่
นะฮะอันนั้น คุณยายนะฮะเรียกยายจริงๆอายุไม่เยอะหรอกเรียกยาย ติ๊กนี่ก็ไม่ได้เรียกยายนะครับเรียกน้องติ๊ก ติดตั้งโซลาร์เซลล์ชุดนอนนาครับคุณผู้ชม อันนี้ห้องน้ำก็มีหลอดไฟใช้ได้เยอะอยู่นะครับ ตอนนี้ทีวีก็เปิดละนู่น นะครับดู เอ้าช่างอ้วนมาทำงานได้มาเป็นมายืนดูทีวี เก็บของตัว อันนี้ช่างอ้วนนะครับ เห็นว่า
ครับผม
มาไกลเนาะมาเนี่ยหรือไม่ไกล
ฮะ
ไกลไหม
โอ้ยไกลแล้วเนาะ
เตี้ย <laughs> ครับ
แล้วรถคันนี้เบียดออก
อันนี้พี่มาหานะครับมาดู อันนั้นพ่อใหญ่พวงอันนี้ทีมช่างที่มาจูนทีวีให้นะครับนี่
เออคนนี้ทายไป
โอเคไหมช่าง เรียบร้อย
ครับผมเรียบร้อยแล้วครับ
ฟรีค่าบริการ
ผมไม่เสียรายเดือน
ไม่เสียอะไรเดือน <laughs> ครับ เป็นไงพ่อใหญ่พวง
เขาท่าครับเขาท่า
เขาท่าเนาะ
ลงติดโทรศัพท์น้องเขาได้บัดนี้อยู่ในโทรศัพท์ไปดิติดแล้ว
ลงแล้วเนี่ยครับ2 นิ้ว <laughs> นะครับคุณผู้ชมครับมีพัดลมด้วยครับ16 นิ้วใช้เป็นรถสอดแจ้ง ฮะ
มาลองเบิ่งบ่
อันนี้ครับบอกแล้วนะฮะน้องติ๊ก เป็นไงลูกพี่เรียบร้อยเนาะ แดดดีมากคุณผู้ชมครับเราใช้แผงขนาดนู่นฮะ330 340 วัตต์ครับอยู่ข้างบน สุดยอด แดดร้อนมาก เสร็จจากนี้ก็จะไปติดให้ที่วัดนะครับ วัดป่าเริงแฝกแล้วก็วัด ป่าศรีมงคลนะครับ อีกสักหน่อยแล้วก็จะเสร็จสิ้นละ แดดดีบ้านเรานะครับ วันนี้ก็บ้านนา ห้วยแดงนะครับอำเภอ ตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี สู้ๆ